สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม XobazJr กับเกม Line Rangers นะฮะ เดี๋ยววันนี้เรามาเล่น พี วี พี กันอีกรอบนะครับผม พักนี้นะครับท่านผู้ชมคงจะสังเกตว่าคอนเทนต์เนี่ยมีแต่อะไรซ้ำๆซากๆนะครับผม ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตคิดคอนเทนต์ก่อนนะครับผม อย่างแรกเลยคือผมอยากจะทำคอนเทนต์ที่มันไม่ซ้ำกับใครอะนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะมีคนหาว่าผมก๊อปนั่นก๊อปนี่อีกนะครับ ก็อยากจะลองคิดเองดูบ้างนะ ก็ เอ่อเดี๋ยวให้เดี๋ยวขอเวลาคิดก่อนแล้วกันนะครับ ว่าจะทำอะไรดี แต่ตอนนี้เรา ทำคลิปชิวๆไปก่อนแล้วกันเนาะโอเค นะครับผมโอเคทีมนี้น่าจะไหวนะ ไปเลยลูกพ่อสามตัวก็เสี่ยวได้นะครับผม คือจริงๆนะถ้าผมมี Ranger มากกว่านี้อ่ะผมไปอยู่ลีกเพชรนานละนะครับผม ก็สังเกตได้จากทีมผมเลยนะขนาดแค่สามตัวเนี่ย ขนาดมีแค่สามตัวเนี่ย ยังไปได้ไกลเลยถ้าสมมติว่าผมมีตัวสายว่องไวมาสักตัวหนึ่งโหดๆอ่ะ แจ่มๆสักตัวนะครับโคโลโบอะไรเงี้ย บอกเลยว่า ชิวๆครับผมน่าจะอยู่ลีกเพชรสามได้อยู่นะคือจริงๆแล้วเนี่ยผมตั้งเป้าไว้นะว่าเดือนแรกเนี่ย ผมอยากจะอยู่ลีกเพชรเลยแต่ว่าไม่ไหวว่ะเพราะว่า Ranger เราน้อยแล้วก็ผมเป็นคนที่กัก ruby เก่งมากครับผม ถ้าใครรู้เนี่ยผมก็จะรู้ว่าผมเป็นคนที่สุ่มกาชาคือ อย่างมากก็คือแบบทีเดียวอ่ะโป้งเดียวจบนะครับไม่เก็บ ไม่ไม่ไปสุ่มมั่วๆแล้วอะนะครับผมคือแบบถ้าเกลือก็เกลือเลยอะไรเงี้ยได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผมผมไม่เอาก็ได้อะไรเงี้ยคือผมจะเป็นคนที่เก็บ ruby เก่งนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นปัญหาทำให้แบบว่า Ranger ผมมันน้อยในช่วงแรกๆนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะแต่ว่าก็จะสู้ต่อไปในเจีย โอเคตีป้อมให้แตกสักทีสีหา โอเค โอ้ติดอย่างเดียวเนี่ยถ้าไม่มีแซลลี่แม่มดเนี่ยนะครับจบเลยนะครับ โอ้โหแมวดีกว่านะครับ โอเคนะครับเจอแหละ โอเคนะครับผม คือผมเนี่ยนะครับอยากสุ่มเกียร์มากนะปัจจุบันตอนเนี้ยเกียร์เจ็ดดาวไม่มีเลยเว้ย สุ่มไปเป็นแล้วอะหมายถึงว่า นะ ไม่ได้เกียร์อะไรเลยนะครับได้แต่รองเท้าอลิซาเบธอะ <laughs> แล้วแบบ คือมันเป็นเกียร์แต่อย่างน้อยก็เป็นเกียร์เดียวที่แบบว่าหกดาวที่น่าจะเจ๋ง ที่สุดละถ้าผมดูนะ อ่าถ้าเป็นเกียร์บันอะไรเงี้ยมันดูแบบ ใช้โล่ดีกว่าเออใช้โล่ดีกว่าอีกอะนะครับผมแต่ว่าอลิซาเบธอย่างเงี้ยค่าเกียร์อะไรเงี้ยมันดูแปลกใหม่ดีนะฮะ มันก็เลยแบบเออก็ก็ยังถือว่าก็ยังดีไว้เฮียแต่ไม่ได้เจ็ดดาวเลยเนี่ยดิ นะครับผม อืม no item นะครับผมเพราะว่าดูท่าน่าจะไหวอยู่นะครับ โอเคนะครับเรียบร้อย โอ้ยนะฮะ จะขึ้นลีก จะขึ้นลีกทองได้ไหม ตอนนี้อยู่เงินหนึ่งนะครับ กำลังจะขึ้นทองสามละ โอเค เอาจริงอยากสุ่มว่ะ คืออยากอยากเอาเดียนเน่มาอยู่ในทีมก่อนว่ะ แต่ว่า เอ้ย มันแช่แล้ว โอเค น่าจะ no item ได้แล้วนะฮะ น่าจะ no item ได้สบายละ เพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งกังวลแล้วว่าฝ่ายตรงข้ามเขาจะมาแช่เราตอนไหนนะ เพราะว่ามาแช่ตอนต้น ต้นเกมแบบนี้ก็ชิลนะครับผม โอเค เรามีตัวสกัดกั้นพายุด้วยนะครับ ก็คือคิงนั่นเอง นี่ไง พัดมา พัดเลยเนี่ย พัดเลยตอนเนี้ย พัดเลยครับ พัดเลย <laughs> โธ่ ไม่พัดได้ไงเนี่ย โอเค เออ เจ๋งเนาะ คือ คือมันเหมือนมันมันบัฟอมตะให้กับไอที่เสกออกมาได้ด้วยปะ เออ เจ๋งดีว่ะ เนี่ยบั๊กอีกแหละ ฮิเมะผม <laughs> บั๊กอีกแล้วอะนะฮะ คือมันเป็นเพราะอะไรวะ ทำไมหน้าเป็นงั้นนะ โอ้ย ไม่ได้ขึ้นทองแน่เลยอะ ต้อง no item ต่อปะ เดี๋ยวหาทีมที่มันสู้แบบสบายๆก่อนดีกว่า โอ้ย ก็ไม่เอาเดี๋ยวา คือ น่าจะแพ้นะเมื่อกี้ แต่ก็ไม่น่าแพ้นะ แต่ผมขอเอาความชัวร์เอาไว้ก่อนดีกว่า ไม่โปรหรอก สามสิบล้านเองเนาะ เออ ก็ไม่โปรหรอก เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวท่านผู้ชมจะงงนะครับ ไม่โปรอะไรนะ อ่ะ เมื่อกี้มีคนเขียนมาใช่ไหมว่าไม่โปรหรอก สามสิบล้านเองก็คือนี่ ฟีโน่นะครับผม คือมีคนมาเขียนไงว่า ผมว่าฟีโน่โปรครับ นะครับผม คือตอนแรกผมก็ไม่น่าโปรอ่ะ เพราะว่าเลือดนะครับผม เลือดนะฮะ มัน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรวะ เลือดบอสนะครับผม ตอนเลเวลแรกๆมันจะน้อยเว้ย ปกติจริงๆ คือตอนผมสร้างกิลมาเนี่ย ผมตีอันเนี้ยคนเดียวอะ ปล่อยไปแค่ดัสอะ ปล่อยไปแค่ดัสตัวเดียว จบ คาได้ชิล คือถ้าเป็นบอสตัวอื่นเนี้ย อย่างเนี้ย อย่างตัวเนี้ย ที่ไม่ใช่สุสานฟาโรห์เนี่ย เลือดมันน้อยอยู่แล้วนะครับผมนะ ยังไงมันก็น่าจะไม่โปร อาจจะไม่โปร แต่ถ้าถามว่ามีโอกาสที่จะโปรไหม มันก็ไม่ใช่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ซะทีเดียว เพราะว่าโปรแอบมันก็มีใช่ป่ะ แต่ว่า เอ่อ เราจะไม่ใส่ร้ายกันนะ ว่าคนนั้นโปร คนนี้โปร เพราะว่าผมจะเป็นคนที่รอบคอบมากกับเรื่องพวกนี้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเห็นแล้วว่า ไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้สัตว์ เอ่อ เลเวล master อยู่ลีกตำนานอย่างเงี้ย โอ้โห เรียบร้อย ผมก็คงจะแบบ เอ่อ ด่าเละแน่นอนนะครับผม ผมมาเขียนขอบคุณสำหรับการแสดงความคิดเห็นแล้ว เดี๋ยวจะทำคลิปอธิบายให้ ก็คือคลิปนี้แหละนะครับผม ก็คือคลิปนี้แหละนะฮะ โอเค ประมาณนี้ ไปเล่น พี พี กันต่อดีกว่านะครับ นอกเรื่อง โอเค เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันอาจจะเป็นเพราะว่าผมเคยไปว่าฟีโน่ไว้ด้วยนะ ว่าตีเยอะเกินนะครับผมแต่ว่าผมก็ไม่ได้อะไรมากเพราะว่าคือผมเนี่ยพูดว่าแบบเยอะเกินเดี๋ยวคนก็จะหาว่าโอ้โหพี่นี่อยากจะเอาเกียร์อย่างเดียวเลยโอ้โหคนในเกียร์มาบอกได้เลยครับว่าผมได้ตีไหมในกิวอะผมไม่ได้แม้แต่แตะ ตั้งแต่ผมสร้างกิลมาผมไม่เคยตีเลยผมเคยตีแค่รอบเดียวก็คือตอนที่มันเป็นเอ่อตัวไอตัวผู้หญิงอะด่านแรกอะบ้านแรกอะไอตัวที่เป็นเดี๋ยวไอ้ด่วนอ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวไม่เห็นภาพครับผมเนี่ยผมตีแค่สองตัวเนี้ยรอบเดียวเว้ยตอนที่ผมสร้างกิลมาใหม่เพราะว่าตอนที่ผมสร้างกิลมาใหม่เนี่ยยังไม่มีใครมาเข้ากิลผมผมก็เลยชิงตีก่อนเลยเพราะว่ารู้ว่าอนาคตยังไงผมก็น่าจะไม่ได้ตีกิลอย่างแน่นอนซึ่งมันก็จริงนะครับถามได้เลยเนี่ยผมไม่เคยตีเลยเนี่ยเนี่ยอะดูลำดับกิจกรรมเนี่ยผมไม่เคยตีเลยว่า ไม่ใช่ว่าผมเอ่ออะไรนะแต่ผมไม่อยากตีเว้ยเพราะว่าผมอยากให้คนในกิลตี เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะเข้าใจกันเนาะว่าผมเนี่ยก็เป็นห่วงไงสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ไงบางคนไม่มีกิลเอ้ยไม่ใช่บางคนไม่มีเกียร์อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยตีไม่ทันจริงๆเนี่ย อันนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงเนาะเพราะว่า คือถึงท่านผู้ชมจะไปอยู่กิลอื่น กิลไหนก็ตามที่มีคนเยอะๆขนาดผมมีแค่ยี่สิบคนน่ะยังแย่งกันขนาดนี้อ่ะไอ้สองร้อยคนอย่างเงี้ยร้อยเก้าสิบเก้าคนเงี้ยไม่แย่งกันตายหาเลยเหรอวะใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ต้องเอ่อต้องชิงกันอ่ะเออต้องแย่งแข่งแย่งกันนิดนึงเนาะอันนี้ก็น่าจะเป็นข้อเสียของ guild rate ของเกมนี้ด้วยแหละนะครับผมเพราะว่า ถ้าเราไปเทียบกับเกมอื่นเนี่ยในเรื่องของการหาเกียร์มันไม่ได้ยากขนาดนี้เข้าใจปะ อย่างเกมเจ็ดบาปเนี่ยนะครับผม The Seven Deadly Sins Grand Cross เนี่ยเวลาหาเกียร์เนี่ยไม่ใช่สุ่มกาชานะ ไปหาใน stage หลัก แล้วรู้ไหมว่า stage หลักเนี่ยมันไม่ได้เล่นยากเลยเว้ยแล้วมันมีภารกิจการันตีได้เกียร์ ได้เกียร์ เอส เอส อาร์ แน่นอนอะใช่ปะ มันมันมันคือบางเกมมันหาเกียร์ง่ายไงไม่เหมือน Line Rangers คือแบบ โอ้โหจะทำจะหากงหาเกียร์อะไรแม่งต้องสุ่มอะไรก็ไม่รู้คือแบบเหมือนกับว่า pay to win แต่ก็ไม่ใช่ pay to win เสมอไปคือมันดวง to win มากกว่านะเพราะว่าถ้าไม่มีดวงสุ่มกาชาก็คือแบบ ก็ไม่น่าจะไหวอะไรวะ เออก็มันมันบางทีเติมเป็นหมื่นแต่ดวงไม่มา ก็แล้วไงอ่ะไม่มีตัว Ranger ดีๆไม่มีเกียร์ดีๆก็คือจบแล้วเว้ยแต่ว่ามันอาจจะเล่นได้ไวกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานิดนึงนะ แต่ว่าถ้าพูดจริงๆแล้วถ้าอาจจะเอาให้โหดตั้งแต่วันแรกเลยเนี่ย แล้วถ้าดวงมันไม่มาจริงอ่ะเติมเท่าไหร่ก็ ก็ ก็สู้คนที่มีดวงไม่ได้เว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมแนวเนี้ยไม่ใช่ว่า pay to win อย่างเดียวนะครับไม่ใช่เหมือนกับเกม Free Fire ที่แบบเติมเอ่อ skin ปืนแล้วก็เพิ่ม damage อันนั้นอ่ะ pay to win ของจริงนะ โอ้ยนะครับผมคือ ถอนหายใจเล็กน้อยนะครับเนื่องจากบางทีก็เจอทีมโหดมากๆนะครับผมแล้วแบบ ไม่ไปอยู่ลีกเพชรว่าไอ้สาร <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ไปอยู่ลีกเพชรว่าไอ้เหี้ย ไปอยู่ลีก เงินทำไมเนี่ย โอ้ยเนี่ยอย่างเงี้ย เอ้ยอย่างพูดไม่เอาเดี๋ยวผมแพ้ตัว damage ธาตุไฟนะ แล้วทำไมต้องวนมาเจอแต่ทีมเดิมๆวะ โอเคเจอละ เอ่อก็ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนนะครับก็ขอบคุณตลอดนะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าช่องผมก็ มาถึงสี่ร้อย subscribe แล้วนะครับผมโอ้โหก็มาไม่ได้ไกลมากสักเท่าไหร่นะแต่ว่าหวังว่าในอนาคตในหวังว่าปีนี้นะครับผมจะถึงพัน sub ในเร็ววันนะ เพราะว่าก็ผมอยากจะทำให้มันแบบไม่เกินหนึ่งปีอ่ะเพราะว่ากลัวว่ามันจะโดนตัดสิทธิพิเศษอะไรใน YouTube ไงแต่ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะเขาน่าจะอนุโลมให้นะครับ เพราะว่าช่องผมเนี่ยนะครับสร้างมาตั้งแต่ปีสองพันสิบห้าละใช่ป่ะ กี่ปีแล้วอ่ะสิบกว่าปีแล้วอ่ะ อ่าเดี๋ยวเปิดก่อนนะครับเพื่อความชัวร์ เอ่อไปดูที่ไหนช่อง YouTube ป่ะ เอ่อแล้วก็เกี่ยวกับ เนี่ยผมเนี่ยสองพันสิบเนี่ยท่านผู้ชมไปดูได้เลยผมสร้างช่อง YouTube นี้มาเนี่ยสิบเจ็ดตุลาคมสองพันสิบห้านะครับผมนานไหมก็นานแล้วนะ โอเคขึ้นมาแล้ว โอเคนะครับ มาต่อเอาของน้องหมดนี่หว่า เอารับไปแล้วเหรอเอารับไปแล้วนี่หว่าโอเคกี่นาทีแล้วเนี่ยคลิปนี้ สิบสองนาทีเอาจริงๆตีแค่ พี วี พี นี่ก็ขึ้นสิบนาทีแล้วเหรอวะเออว่ะเอาจริงเล่นแค่ พี วี พี นี่ก็แบบก็ใช้ได้แล้วนะแต่ว่าเวลาเราไปตัดต่อคลิปเนี่ยบางทีแบบมันจะย่นเวลาไงเออมันก็ต้องเล่นอีกสักนิดสักหน่อยเนาะแล้วจะทำอะไรดีวะ พูดเกี่ยวกับเรื่องของไอ้นี่ดีกว่า อ่ะนะครับผมอ่ะใครที่มาดูถึงตรงนี้นะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยผมกลัวว่าแบบ เอ่อดูคลิปไม่จบไงดูคลิปแบบว่าข้ามๆไงถ้าใครแบบเป็น เอฟ ซี ตัวยงเนี่ยนะครับอาจจะต้องดูแบบตั้งแต่ต้นคลิปถึงจบจบคลิปได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองใบ้ดูนะใครที่อยากจะรู้ชื่อเล่นผมนะครับผม ผมนะครับผมผมเนี่ยนะครับผม เป็นคนจีนนะครับผมแต่เป็นลูกเสี้ยวนะครับไม่ใช่คนจีนแท้แต่ว่าพ่อผมเนี่ยเป็นลูกครึ่งจีนแม่ผมเป็นคนไทยแท้ย่าผมเป็นคนไทยแท้เหมือนกันแต่ปู่ผมนะครับเป็นคน ปู่ผมนะเป็นคนจีนแท้นะฮะ แล้วก็ อ่าแป๊บนึงนะครับ ชื่อเล่นนะครับผมจะใบ้ให้ หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด อ่า หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด ไปเดากันเอาเองนะครับว่าหมายความว่าไหนหมายความว่าอะไรนะครับ หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด นะครับผม